ท้องพระโรงเป็นสิ่งปลูกสร้างเพียงอาคารเดียวในสมัยกรุงธนบุรีที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบัน สร้างขึ้นในราวปี พ.ศ. 2310 พร้อมกับสร้างพระราชวังกรุงธนบุรี เดิมเป็นอาคารไม้ แต่สันนิษฐานว่ามีการบูรณะให้เป็นอาคารปูนในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าประทับอยู่ โดยบูรณะตามโครงสร้างที่มีมาแต่เดิม ประกอบด้วยพระที่นั่งสององค์เชื่อมต่อกัน คือ พระที่นั่งองค์ทิศเหนือ หรือใช้เป็นที่ออกว่าราชการกับเหล่าขุนนาง ส่วนพระที่นั่งองค์ทิศใต้ หรือที่เรียกว่าพระที่นั่งขวาง เป็นส่วนที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ การค้าขายทางน้ำในสมัยกรุงธนบุรี เศรษฐกิจไทยในสมัยกรุงธนบุรีนั้น มีอาชีพหลักคือการทำกสิกรรม เป็นเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตนเอง และมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ เช่น ประเทศจีน ชวา มลายู และประเทศตะวันตก การค้ากับต่างประเทศส่วนใหญ่นั้น ค้าขายทางทะเลโดยเรือสำเภา มีพระคลังสินค้าทำหน้าที่ผูกขาดการซื้อขายสินค้า รายได้ของแผ่นดินนั้น จะได้จากการเก็บภาษีสี่ประเภท เช่นเดียวกับสมัยอยุธยา สินค้าที่ส่งออกขายต่างประเทศส่วนใหญ่นั้น ได้แก่ ข้าว น้ำตาล พริกไทย ดีบุก รังนก ฟาง และของอื่นๆ ในพระคลังสินค้าได้มีการทำสัญญาทางการค้าระหว่างไทยกับอังกฤษ เมื่อ พ.ศ. 2369 เรียกว่าสัญญาเบอร์นี และได้ทำสัญญากับสหรัฐอเมริกา จึงทำให้พ่อค้าต่างประเทศเข้ามาค้าขายในกรุงเทพมากขึ้น ทำให้ไทยมีโอกาสส่งสินค้าได้มากขึ้น ดังนั้นรายได้ของแผ่นดินในสมัยกรุงธนบุรีนั้น ได้จากกิจการสองประเภทใหญ่ๆ คือ ภาษีอากรที่เก็บในประเทศ และภาษีขาเข้ารวมทั้งการค้ากับต่างประเทศด้วย ป้อมวิไชเยนทร์ประสิทธิ์หรือป้อมวิไชเยนทร์ เป็นป้อมปราการเก่าแก่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านตะวันตก ทางเหนือของปากคลองบางหลวง ปัจจุบันอยู่ในบริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม ถนนอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ป้อมวิไชเยนทร์ประสิทธิ์เดิมเป็นป้อมหอรบ ตั้งอยู่มุมกำแพงเมืองธนบุรี ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่ออารักขาปากแม่น้ำ ซึ่งเป็นเส้นทางการขายสำคัญ คาดว่าป้อมนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยอาจมีชาวโปรตุเกสช่วยออกแบบ ลักษณะและกำแพงเมืองธนบุรี กำแพงเมืองธนบุรี มีฐานรากที่กรมศิลปากรขุดค้นพบในฝั่งพระนคร ความกว้างประมาณ 6 เมตร ซึ่งใหญ่มาก จึงได้ทำภาพสันนิษฐานสามมิติกำแพงเมืองธนบุรี โดยการลดฐานให้สมส่วน มีความสูงของกำแพงประมาณ 5-6 เมตร มีความสูงทางเดินกำแพง 2.8 เมตร กว้างประมาณ 90 เซนติเมตร เสมาสูง 1.2 เมตร ความหนาของกำแพง 3.5-4 เมตร อิฐที่ใช้ก่อกำแพงเมืองมีหลากหลายขนาด เนื่องจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราช ได้โปรดให้ไปนำอิฐที่เมืองพระประแดง ที่ค่ายพม่าวัดศรีกุก และค่ายโพธิ์สามต้น มาก่อกำแพงเมือง การก่อกำแพงเมืองใช้วิธีก่ออิฐสอบปูน วางอิฐสลับกว้างยาว มีการใช้ท่อนซุงไม้ตาลปักเป็นระยะ ภายในกำแพงเมืองแบ่งเป็น ในเขตและนอกเขตพระราชวังหลวง ในเขตพระราชวังหลวงแบ่งเป็นพระราชฐานในชั้นกลางและชั้นนอก และมีการก่อกำแพงพระราชวังแบ่งเขตต่างๆ จึงทำให้กล่าวได้ว่ากำแพงเมืองธนบุรีมีกำแพงเมืองสองชั้น เมืองธนบุรีมีประตู 21 ประตู มีป้อมอย่างน้อย 4 ป้อม